<coughs> ทำไมเราถึงไม่ควรประมาท ในการสร้างบุญ ถ้าเรามีบุญมาก ชีวิตเราก็ต้องดีกว่า ที่เป็นอยู่ในปัจจุบัน แต่ถ้าหากภพชาติที่ผ่านมา เวลาเราอะอารมณ์ดีนี่ก็ทำบุญพอหงุดหงิด ก็ขี้เกียจทำ ทำบุญมานี่ไม่สม่ำเสมอ สมบัติจึงเกิดแบบ พร่องกระแพร่ง ทำให้ชีวิตมีอุปสรรค ฉะนั้น อย่าเบื่อหน่ายในการสร้างบุญ อย่าประมาทชะล่าใจว่า เราทำบุญมาเยอะแล้ว เออขอพัก บุญนี้ก่อน แล้วค่อยทำ หน้า การคิดอย่างนี้เนี่ยถือว่าประมาท เพราะไม่รู้ว่าพรุ่งนี้จะมีสำหรับ เราหรือไม่ ฉะนั้นถ้ามีบุญอยู่ตรงหน้าควรรีบทำ เพราะสิ่งที่ทำจะกลายเป็นของเราอย่างแท้จริง ถ้า ยังไม่ทำสิ่งนั้นยังไม่ใช่ของเรา เพราะการ ชิงช่วงชิง เกิดนี่ ขึ้นตลอดเวลา เราอาจถูก ช่วงชิงทรัพย์ที่มี ให้หมดสิ้นไปโดยเหตุอันไม่ควร ก็ได้ ฉะนั้นอย่าประมาท ในเมื่อเราใช้บุญเก่าทุกวัน แต่ถ้าบุญใบบุญใหม่นานๆสร้าง นี้มันก็ไม่พอ อีกทั้งในฐานะที่เรานี่มารู้ความรู้อันบริสุทธิ์ ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วเราจะเข้าใจในชีวิตที่ดีกว่าเดิมแล้ว ก็ควรใช้ชีวิตในการสร้างบารมีได้เพิ่มขึ้น อันถึงจะถูก ที่สำคัญหลักนี่ ที่สำคัญหลังจากทำบุญแล้วนี่ก็ต้องปลื้ม และนึกถึงบุญบ่อยๆนึกเรื่อยๆใจจะได้คุ้นอยู่ กับบุญ และบุญนั้นก็จะเพิ่มพูน เพราะเราเป็นธาตุสำคัญ เป็นเหมือนของกายสิทธิ์เหมือนเหมือนกายสิทธิ์คือ ยิ่งนึกยิ่งโต ยิ่งนึกยิ่งเพิ่มขึ้นยิ่งนึกใจก็ยิ่งใสเช่นเดียวกันกับบาป ยิ่งนึกก็ยิ่งเพิ่มขึ้น ยิ่งนึกใจก็ยิ่ง หมอง เพราะฉะนั้นชีวิตในอนาคต ก็เกิดขึ้นอยู่กับตัวเราแล้วว่าเราจะออกแบบอย่างไร วันนี้ก็เอาธรรมะดีๆมาฝากอีกเช่นเคย ทำไม เรา ถึงไม่ควรประมาทในการสร้างบุญ ถ้าคุณโยมนึกเอาก็แล้วกัน ก็ขอเจริญพร